เดี๋ยวบอสเลยเหรอเอาบอสเลยเหรอเฮ้ยอุ้ย แตก เอ้ยรีบบอสไปไหนวะเนี่ย โอ้ย จะหลบไงวะเนี่ยท่านี้ ไม่มีเดทไม่มีเดทแล้วฉันจะทำยังไงอะมันควรจะเป็นตัวที่เราสามารถสู้ได้ปะเนี่ย โอ้ย โอ้ยชิบหายแล้วตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยแม่งไอ้เมื่อกี้นี่คือ tutorial สินะไอ้ก่อนหน้านี้ โอเค โอเคต้องดูท่าดีๆ โอ้ยไม่ทันเหมือนกันอันนี้ โอ้ยใครจะไปทันไอ้บ้า แต่มีภาพนะมีภาพนะพอรู้แล้วว่าจะต้องสู้ยังไงแต่ไหวหรือเปล่าแค่นั้นเอง